พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่ยี่สิบ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ข้อที่สี่ร้อยหกสิบสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้ เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลผู้อาศัย สามจำพวกเป็นไฉน คือ บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลผู้อาศัย อีกประการหนึ่ง บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลผู้อาศัย อีกประการหนึ่ง บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลผู้อาศัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้แล เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า บุคคลอื่นจากบุคคลสามจำพวกนี้ จะเป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลนี้ หามิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวว่า บุคคลนี้ทำการตอบแทน คือ ด้วยการกราบไหว้ การลุกรับ การประนมมือไหว้ สามีจิกรรม การให้ผ้านุ่งห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค แก่บุคคลสามจำพวกนี้ มิใช่ง่ายแล